ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ สะเทือนช้างศึกจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลจ่อยื่นหอกทีมชาติไทย โดยงานนี้ทำเอาฮือฮาแฟนบอลไทยกันเลยทีเดียวนะครับมีการเปิดเผยจากทางโรเบนซุนซับเบลพี่ชายแท้ๆของเจ้าหนูจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษอนาคตไกลของสโมสรเชลซีซึ่งตอนนี้โรเบนซุนซับเบลนั้นอยู่ที่เมืองไทยเตรียมเข้าทดสอบฝีเท้ากับ2ทีมดังของศึกไทยลีก โดยเขาได้เปิดเผยมาว่าจูดเบลดาวยิงวัย17ปีจากทางเชลซีมีความสนใจที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทยU23 ปีในศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียแต่ไม่ใช่ในรอบคัดเลือกที่จะถึงนี้เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นโปรแกรมชนกันกับวันช่วงวันที่ทีมชาติอังกฤษชุดU20 ปีจะเข้าแคมป์เก็บตัวซึ่งมีโอกาสสูงมากที่ทางจูดเบลจะถูกเรียกตัวเข้าสู่ทีม โดยกองหน้าหมายเลข9รายนี้ต้องการจะช่วยทีมชาติไทยชุดU23 ปีในศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จะมีการแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานณตอนนั้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกปิดฤดูกาลพอดิบพอดีอีกทั้งยังเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์กันอีกด้วยซึ่งหากตัวเขาลงสนามให้กับทางทีมชาติไทยชุดU23 ปีจะไม่ส่งผลต่อการเลือกติดทีมชุดใหญ่ซึ่งโอกาสของเจ้าตัวที่จะเลือกเล่นกับทางทีมชาติอังกฤษในอนาคตนั้นยังเปิดกว้างอยู่นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูจูดเบลคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ยิงอีกแล้วสิทธิโชคซัดเปิดหัวก่อนริวกิวโดนตีเจ๊าทดเจ็บศึก J-Elite League ของญี่ปุ่น โดยงานที่ทางสิทธิโชคพาโสดาวรุ่งทีมชาติไทยลงสนามให้กับทาง FC ริวกิวในเกมเสมอกับทางคาโกชิมะยูไนเต็ด FC ไป 2-2 ในศึก J-Elite League เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยการแข่งขัน J-Elite League นะฮะใน 2021 กรุ๊ป 4 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา FC ริวกิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาโกชิมะยูไนเต็ดโดยเจ้ายาสิทธิโชคพาโสดาวรุ่งทีมชาติไทยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้และก็แผงฤทธิ์กดประตูช่วยทีมออกนำไปก่อน 1-0 ในช่วงนาทีที่ 22 ครึ่งหลังริวกิวขึ้นนำไป 2-0 จากลูกยิงของชินโกะอาคามิเนะแต่ทีมเยือนก็มารัวยิงท้ายเกมจากทางทาคุมะซัดตีไข่แตกในช่วงนาทีที่ 82 และก็ทาคุมะคนเดิมยังยิงตามตีเสมอ เป็น 2-2 ทำให้จบเกม FC ริวกิวเสมอกับทางทาโกชิมะยูไนเต็ดแบบสุดมันไป 2-2 ทางนี้เจ้ายาประเดิมซัดประตูแรกของตนเองในการเล่นที่ญี่ปุ่นในศึก J-Elite League 2021 กรุ๊ป 4 เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาที่บุกไปชนะอวิสปาฟุกุโอกะไป 2-1 หลังถูกส่งลงสนามในครึ่งหลัง สำหรับทาง J-Elite League เนี่ยคือลีกสำรองที่เน้นผู้เล่นอายุต่ำกว่า 21 ปี รวมถึงผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่และก็ชุดเยาวชน ได้มีโอกาสลงแข่งขัน ซึ่งทาง FC บริกิว อยู่ในกลุ่ม 4 โซนคิวชู ร่วมกับทางอวิสปาฟุกุโอกะ วีวาเรนนางาซากิ และก็ทางคาโกชิมะยูไนเต็ด FC นั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมเจ้ายักษ์ของเรานะฮะยิงได้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงสื่อญี่ปุ่นจับตามองกันขนาดกันเลย แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลีกเวียดนามเลื่อนการแข่งขันไร้กำหนด ลูกทีมซิโก้ต้องรอโอกาสซิวแชมป์ โดยงานนี้นะผมทางลีกเวียดนามนะฮะโดนฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกได้ร่วมหารือแนวทางการกลับมาแข่งขันในนัดที่เหลือที่จะหวดช่วงปลายเดือนนี้ ก่อนที่จะถูกเสนอให้เลื่อนการแข่งขันโดยไม่มีการกำหนดไว้ ซึ่งลีกเวียดนามความคืบหน้าเรื่องโปรแกรมการแข่งขันนัดที่เหลือของฟุตบอลวีลีกหรือฟุตบอลลีกอาชีพของประเทศเวียดนามในฤดูกาล 2021 นี้ ซึ่งเหลือการแข่งขันในเลกแรกอีกหนึ่งนัด และการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟชิงแชมป์และก็หนีตกชั้นนั้น ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเหวียนมินงอกผอ.ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลวีลีกหรือ VPF ได้หารือร่วมกับตัวแทนทีมทั้ง 14 ทีม และตัวแทนจากภาครัฐ และก็เอกชนต่างๆ ถึงการกลับมาเตะกันอีกครั้ง ซึ่งตามกำหนดการเดิมโปรแกรมนัดสุดท้ายเลกแรกนั้นจะกลับมาเตะในวันที่ 31 กรกฎาคมที่ถึงนี้ แต่ถ้าว่าการระบาดของโควิด -19 ในกรุงโฮจิมินห์ซิตี้นั้นมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้น และยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด หลายฝ่ายจึงมีมติให้เลื่อนการแข่งขันออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยทาง VPF นะฮะจะมียังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อจะให้การแข่งขันกลับมาเตะให้ได้โดยเร็วที่สุด เนื่องจากทีมชาติเวียดนามผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 2 ทีมสุดท้าย และจะมีโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกในช่วงเดือนกันยายน และก็เป็นที่แน่นอนมาว่าการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของเวียดนามนั้นจะต้องจบให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อจะมีช่วงเวลาที่ทีมชาตินั้นเก็บตัวฝึกซ้อมกันต่อไป ทั้งนี้ฮองอัญญาลายภายใต้การนำทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ยังคงนำเป็นจ่าฝูงที่ 29 คะแนน ประตูได้เสียบวกอยู่ที่ 14 ลูก หลังแข่งขันไปทั้งหมด 12 นัด ผ่านเข้าไปในรอบเพลย์ออฟสำหรับกลุ่มลุ้นแชมป์แน่นอนอยู่แล้ว โดยโค้ชซิโก้ยังคงนำลูกทีมฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อรักษาความฟิต และก็รอวันกลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง ในช่วงไหนก็ยังไม่รู้นะครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ทางลีกของเวียดนามก็โดนวิกฤตหนักเหมือนกัน นึกว่าทางไทยจะโดนหนักซะแล้ว เวียดนามก็พอๆกันนะครับ งานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ส่งเข้าประกวดไป 4 ทะลุเข้ารอบแค่ 1 รวมผลงานไทยถ้วยเอเชียในครั้งนี้ โดยงานนี้ศึกฟุตบอล AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออกได้ 8 ทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อย หลังจาก 20 ทีมที่แบ่งการแข่งขันออกเป็น 5 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม ฟาดฟันแย่งโอกาสในการเข้ารอบกันอย่างสนุก โดยก่อนการแข่งขันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ทีมต่างๆนั้นพากันไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งประเด็นการยุบทีม และการถอนทีม รวมไปถึง club licensing ไม่ผ่าน หรือส่งเข้าแข่งขันก็ขนเอาเยาวชน มาทำการแข่งขันตามสภาพสถานการณ์ โดยการเพิ่มทีมจากรอบสุดท้าย 32 ทีม เป็น 40 ทีม แบ่งเป็นโควต้าไปโซนละ 20 ทีม ทั้งตะวันออกและก็ตะวันตกของทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC ก็ทำให้มองเห็นคุณภาพหลายอย่าง โดยเฉพาะทีมจากอาเซียน ทุกอย่างจะถูกกลั่นกรอง และก็พัฒนาต่อไปในอนาคต แต่เมื่อฟุตบอลต้องเดินหน้ากันต่อไป และต้องดำเนินการแข่งขันต่อไป การต่อสู้ยังคงต้องมีมาตรการการวัดการเข้ารอบ โดยในโซนตะวันออก 20 ทีม 5 กลุ่ม คัดเอาทีมแชมป์กลุ่ม และก็ทีมอันดับ 2 ดีที่สุดอีก 3 ทีมจากทั้งหมด 5 กลุ่ม เข้ารอบ นี่คือทีมที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ก็จะมีนะผมเกาหลีใต้นะฮะ 4 ทีมก็ได้แก่ อุลซานฮุนไดมี 18 แต้ม ชุนบุกฮุนได 16 แต้ม ไดกู FC 12 แต้ม และก็โปฮังซิลเลอร์ 11 แต้ม ต่อมาก็จะเป็นญี่ปุ่นมี 3 ทีมก็คือคาวาซากิฟอนตาเล่ 18 แต้ม นาโกย่าแกรมปัส 16 แต้ม เซเลโซซาก้า 14 แต้ม และสุดท้ายก็จะเป็นไทยนะครับผม 1 ทีมก็คือ BG ปทุม 12 แต้มนั่นเอง ขณะที่ตัวแทน 4 สโมสรของประเทศทั้ง BG ปทุม ท่าเรือ และก็ราชบุรี FC ลงทำการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะทั้งหมดมีทีมหลุดเข้ารอบน็อกเอาท์เพียงแค่ BG ปทุม ทีมเดียวเท่านั้น ส่วนที่เหลือนั้นนะผมก็หลุดวงโคจรเข้ารอบแล้ว แต่ก็สามารถเก็บแต้มได้ครบทุกทีม โดยสโมสรที่ตกรอบและก็ฟอร์มร้อนแรงที่สุดก็คือเชียงรายยูไนเต็ดเก็บแต้มมาอย่างเป็นกอบเป็นกำแถมทีมในกลุ่มชี้วัดมาตรฐานคุณภาพทีมได้เลยนะ เพราะมีทีมแข็งแกร่งอย่างทางเกาหลีใต้ และก็ญี่ปุ่นอยู่ในกลุ่มให้วัดฝีเท้า เดิมทีสี่สโมสรจากไทยลีกได้สิทธิ์ไป2+2 แบ่งกลุ่ม 2 ทีม เพลย์ออฟ 2 ทีม รอบแบ่งกลุ่ม BG ปทุม ท่าเรือ ขณะที่เชียงรายและก็ราชบุรีนั้นเล่นเพลย์ออฟ แต่จากการถอนทีมบ้าง ยุบทีมบ้าง club licensing ไม่ผ่านบ้างทำให้ 2 สโมสรเพลย์ออฟของไทยฉลุยเข้ารอบแบ่งกลุ่มแบบส้มหล่นนั่นเอง และผลงานของ 4 สโมสรไทยรอบแบ่งกลุ่ม AFC Champions League 2021 นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก BG ปทุมแข่งไป 6 นัด มีทั้งหมด 12 แต้ม เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาการท่าเรือแข่ง 6 นัด มี 8 แต้ม เชียงรายแข่ง 6 นัด มี 8 แต้ม ราชบุรีแข่ง 6 นัด มี 2 แต้มครับนะผมเป็นว่างานนี้ทั้ง 4 ทีมของไทยนะฮะก็ถือว่ามีแต้ม ก็ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง ทีมของสโมสรจากตัวแทนจากประเทศไทย สู้ๆนะครับผม BG ปทุม และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ